ตกลงเลยครับเอาไปตกลงกันเด็ดดึงชาเด็ดดึงไก่แกปต้มไก่กินจะลดหรือเปล่าเนี่ยกไปยุนะครับหนุกหูไม่บอเลยอันนี้เป่าสูงกันนะครับปิดไปเลยครับหนุกหูหูจะแตกตูวแล้วเนี่ยปิดไปเลยครับอันไรกันเนี่ยคุณเนี่ยต้มไก่กินในรถหรือไงออ๋ไม่ใช่ครับจ้าอ๋อน้ำไหม้ครับนี่คุณนี่กินกัญชาชัดๆ กัญชาจะารู้วถามทำไมอ่ะนี่คุณติดเหรอฮะติดกัญชาไม่ติดหรือสดเลิกไม่ได้แล้วเคยเลิกแล้วพ่อขอขอให้เลิกขอดูดด้วยท่านหลอกจริงคุณคุณเป็นใครล่ะจุกเกอร์แล้วเนี่ยจอกหมูจะไปไหนกันเนี่ยผมขับบน้ของมันสัง วนเล่นในของส <ibl ampa> <AN> <dislike UC> <kaz divine> ั่งวนเล่นในของสั่งคุณเป็นใครเนี่ยโจ๊กเกอร์ครับของกูอ้าวแล้วโจ๊กเกอร์เมาเริ่มสับสนกันแล้วแหม่คุณนี่จริงๆเอางี้เดี๋ยวลงไปเอาชีมาตรวจหน่อยโอ้ตรวจมาสี่ด่านแล้วนะจ่าชีหมดแล้วเหลือแต่ขี้เอาไหมจะบังขี่ั้งหมดเหลือแต่ขี้ตรวจไหมนี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเอาขี้มาให้ตำรวจตรวจไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะลงมาเลยลงมาข้างล่างเลยลงมาข้างล่าง จารู้ไหมเนี่ยรถอะไรก็รถสปอร์ตไงเบนซ์สปอร์ตเนี no <laughs> ่ยแล้วเปิดประตูยังไงเนี่ยเหรือแกไม่ใช่รถมันแน่ๆขโมยมาหรือเปล่าเนี่ยนี่ฮะดับเครื่องก่อนฮะดับเครื่องก่อนปลดล็อกเชิญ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 ลงมาเลยโอ้โหเสื้อผ้าก็ไม่ใส่อะไรเนี่ยลายไปหมดทั้งตัวเลยคุณเป็นอะไรกับเก่งลายพรางเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับชื่ออะไรเนี่ยดุกลายพอยด์โอ้ในดุกลายพอยด์แล้วนู่นน่ะบอยโจ๊กเกอร์จามีไหม ามีชื่อไหมผมเป็นตำรวจฮะผมไม่มีฉายาอะไรครับมีเหรอครับแย้มหนึงยศะนี่ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยนะจะโดนสองกระทงสองกระทงกระทงเดียวก็กินไม่หมดแล้วจ้าผมไม่ได้หมายถึงห่อหมกนะครับฮะไปไปลงพักกับผมเลยเดี๋ยวก่อนจ่าจะจับผมเนี่ยรู้จักไหมรู้จักไหมใครเหียแปะเหียแปะ แปะไหนวะแปะไหนอะตลกเหรออย่ามามั่วนี่ไงแปะแล้วเนี่ยวไปไปไปหาสาววันนู้นไปเลยไปเลยเขาตรวจคนหน่อยแล้วกันไปไปไปเชิญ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 ไปเลยโอ้โหมาปลิ้นเลยไปเลยดูดิท้ายเปิดไงมาเต็มเลยมั้งเนี่ยมีอะไรบ้าง